ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ผมจะพามาเบิ่งครับพี่น้องฟาร์มแพะนะครับปศุสัตว์ เพิ่นเลี้ยงแพะแบบ ปล่อยนะครับพี่น้อง เฮ็ดดีแฮงนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของ ฟาร์มมาก่อนนะครับพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อชื่อหยังครับแนะนำตัวหน่อยครับจักหน่อย
ชัยวัฒน์ ปัทภพิมพ์ครับ
อ๋ออยู่นี่พิกัดอยู่ไสพ่อ
บ้านทองหลางครับผม
บ้านทองหลางมันขึ้นตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดมเฮานี่เนาะครับเนาะ
ตำบลท่าโพธิ์ศรี ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อ พายางไปเบิ่งนะครับพ่อ เลี้ยงจักโตครับนี่
67 ตัวครับ
67โตเลย
ครับ
โอ้ เป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาเลี้ยงแพะครับเมื่อก่อนเฮ็ดหยังครับพ่อ
แต่ก่อนเลี้ยงงัวครับ
โอ้เลี้ยงงัวงัวก็เลี้ยงอยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
เลี้ยงอยู่ครับ
โอ้ยังเลี้ยงอยู่เนาะ โอ้ใส่โซลาร์เซลล์นำเนาะครับ
แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดฮอดหน้าปังบ่พ่อ
แม่นครับ
เฮ็ด หน้าปังไปนำเนาะครับทดลองเบิ่งปีแรกเนาะพ่อ
แม่น
โอ้ตัวนี้เป็นเดินเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้เป็นพื้นที่จักไร่ครับพ่ออยู่นี่
2 ไร่ครับ
อ๋อ2 ไร่เฮาก็ล้อมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ล้อมตะข่ายเนาะ
ล้อมด้วยตาข่ายเพราะว่า
โอ้ โอ้เขาก็เล็มหญ้าจังซี่บ่ต้องหาหญ้าให้เขายากเลยบ่ครับนี่
แม่น หาครับ เพราะว่ากินหัวอาหาร กิน
โอ
ข้าวโพดห้มัก กินหัวอาหารผสมกันไป
โอ้ผสมกันไปนำ
แม่น ปล่อยให้เขาออกมาย่างก่อน
ตัวนี้ โอ้ให้เขามาย่างเนาะครับมื้อนี้ครึมๆพอดีเลย
แม่น
โอ้60กว่าตัวนะครับพี่น้อง แล้วมีสายพันธุ์หยังแหน่ครับพ่อ
สายพันธุ์พื้นเมืองกับสายพันธุ์หยังอะ ของ
บ่ครับ
แม่นบ่
บ่เขาก็จะเป็นลายๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แดงขาว โอ้ลูกแพะลูกหยังตาหักแข้งครับ <laughs> บ่แม่นอัน สัตว์เลี้ยงบ่แม่นหมาน้อยนะครับ <laughs> โอ้พื้นที่2 ไร่เนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดครับพ่อช่วงนี้ การ เลี้ยงแพะ
ตอนแรกก็มีอุปสรรคอยู่ แต่คุมื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ก่อนมาเลี้ยงมันก็สิ ต้องฉีดยาหยัง
ครับ
มันต้องดูแล มันจะเป็นไข้เป็นไอต้องฉีดยาอยู่ตลอด
โอ้เขา
ส่วนมากก็ต้องเป็นโรคพยาธิล่ะ
โอ้พยาธิบ่ครับ
แม่นครับ ต้องฉีดยาตลอด
อ๋อ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเขาก็แพ้อากาศจั่งซี้บ่ครับ
แม่น ถ้าหน้าแล้งก็บ่ปานใด ถ้าเป็นหน้าฝนน่ะจะ ยาก เลี้ยงยากแหน่ ผู้ลางคนว่า ปล่อยไสก็เลี้ยงได้ตั่ว มันบ่แม่น <chuckles>
<laughs> มันบ่แม่นเนาะบ่คืองัวคือควายเราเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้เมื่อก่อนพ่อเลี้ยงมานี่จักโตครับพ่อ
แต่ก่อนเริ่มแรกก็40 ตัวนี่ล่ะ เพิ่งบ่ทันพอปีครับ
บ่ทันพอปีบ่ครับ
ยังอยู่
โอ้มันเราลงทุนที่แรกนี่ลงทุนหลายบ่ครับพ่อใช้เงินลงทุนประมาณเท่าใดครับ
ประมาณเกือบ200,000ครับ
โอ้เกือบ 200,000 เลย
เฮ็ดโรงเรือน เฮ็ด ซื้อแม่พันธุ์มัน
โอ้ซื้อแม่พันธุ์แล้วแม่พันธุ์นี่เราได้มาแต่ไสครับพ่อ
มาจากพิบูลแหน่ อำนาจแหน่
โอ้หลายๆฟาร์มบ่ครับ
เอามาแต่ปากช่องก็มี
เอามาจากหลายๆฟาร์มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ เป็นตาเบิ่งแฮงครับ บัดนี้ตัวผู้อยู่ในฟาร์มนี่มีจักตัวครับพ่อ
มีสองตัวครับ
โอ้สองตัวเฮาก็ปล่อยเขาเลยบ่ครับหรือว่าเฮาขังไว้อยู่
ปล่อยครับปล่อยผสมแล้วเราก็
อ๋อเขาก็สิสมกันเองจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
เป็นธรรมชาติเลยเนาะพ่อ
ผสมแล้ว ก็ขายออกเอาตัว
โอ
ออกมาให้ม่
พื้นที่พ่อทั้งเบิดนี่เท่าไหร่เท่าใดก็ครับ รวมเบิดทั้งเบิดเลยนะครับ
ทั้งเบิดเลยทั้งฟาร์มเลย
บ่ทั้งเบิดเลยนะครับเป็นไร่นาเป็นนี่
อ๋อ35ไร่ครับ
โอ้35ไร่แต่ว่า2ไร่เฮาเอามาเลี้ยงแพะเลี้ยงปศุสัตว์
แม่นเฉพาะป่าหญ้าแล้วก็เฮ็ดคอก
เฮ็ดโรงเรือน
แม่น
เนาะครับ โอ้ เดี๋ยวพายามไปเบิ่งไกลๆเบิ่งครับม่วน <laughs> เขาคือ บ่เงยหน้าเงยหยังแฮงแท้คือ <laughs> ก้มหน้าใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง บัดหญ้าหม้อนี่เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ครับพ่อ
ตัวนี้ใส่ปุ๋ยครับ
โอ้เฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นจังซี่บ่ครับ
แต่ว่ามัน แม่นพอปล่อยมามันบ่ค่อยโป่งดอกมัน
รดน้ำ อ๋อมันดับไปเลย
ถ้าหน้าฝนเนี่ย
มันกินคักเนาะครับเนาะ
ครับ เราก็จะเอาหญ้าพวกหญ้าหวานมา มีก็จะมีเครื่องสี
โอ้ โอ้มีเครื่องสีนำ
แม่นกินข้าวโพด
สีให้เขากิน
ข้าวโพดหมักเพราะว่าไปซื้อข้าวโพดที่เขาตัดออกมาเมื่อกี้นี้
อ๋อ ครับ โอ้เลี้ยงจังซี่เลยนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามแฮง หน้าฝนนี่ก็สบายเนาะพ่อเนาะเป็นเดินโน่นจังซี่
หน้าฝนจะบ่ค่อยปล่อยเพราะว่ามันแฉะมันเกิดพยาธิ
หญ้าก็สิเปียก โอ้ โอ้มันแฉะมัน บ่อยากให้เขาเล็มหญ้าเนาะพ่อ
บ่เพราะว่ามัน อยู่นำไอ้ขี้มันนี่ล่ะมันสิมีพยาธิของมัน
โอ้
ถ้าหน้าฝนมันแฉะมันจะมีพยาธิจะบ่ค่อยปล่อย
อ๋อเฮาก็สิเอาไว้เทิงโรงเรียนตัดหญ้าให้กินจังซี่เอาบ่ครับ
แม่น แม่นแต่กินหัวอาหารกิน
โอ้
กากมันหมัก
การตลาดเป็นจั่งใดครับพ่อ ดีบ่ครับ
การตลาดตอนนี้ดีอยู่ครับ
ถือว่ายังไปได้เนาะพ่อเนาะ
ไปได้อยู่
เฉลี่ยตัวหนึ่งนี่เขาขายกันจั่งใดครับพ่อ
ถ้าบ่เกิน20กิโลนี่180ครับตอนนี้ถ้า 20กิโลขึ้นก็150
อ๋อแสดงว่าเขาสิเฉลี่ยน้ำหนักเอา
แม่นครับสั่ง
โอ้ชั่ง
ถ้าตัวน้อยก็ราคาแพงกว่าอีก
น้ำหนัก ถ้าตัวน้อยแฮ่งราคาแพงบ่ครับ
ตัวน้อยก็ถ้าบ่เกิน20กิโลก็
แพง
180ต่อกิโล
โอ้เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นพ่อ มันจะเป็นคล้ายๆแพะแก่แพะหนุ่มจั่งซี้บ่ครับ
แม่แพะปลดเฒ่าก็สิโลประมาณ80-90 บาท
โอ้ ก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับหมูเนาะครับเนาะ
แม่นถ้าเป็น
หมูโละหมูอันนี้
หมูปลด <laughs> หมูแม่ฮ้างหมูปลดเกษียณ
<laughs> หมูปลดเกษียณก็สิ ก็จะถูก
ตัวเถิกนี่ก็ ปลดคือกันเพราะว่า
อ๋อ
มันเฒ่าเนี่ยมันก็ผสม
ครับ
บ่ค่อยแข็งแรงอะลูกมัน
ตัวนี้มันเป็นแพะเนื้อแม่นบ่ครับเราเอาไปบริโภคแม่นบ่ครับที่เขาซื้อไปเขามาซื้อเป็นเขาซื้อขายกันจั่งใดครับเป็นกลุ่มบ่ครับหรือเป็นจั่งใด
แม่นครับแพะเนื้อ เป็นกลุ่มสหกรณ์ครับเวลาจะขายก็ ลงทะเบียนว่ามื้อนี้จะขายจักโตก็
อ๋อ เขาก็มาเอาเองบ่ครับ
บ่ครับต้องเอาไปรวมกัน
เอาไปรวมเขาก็จะมาซื้อเอาเลย
ครับ แม่นเขาก็สั่งสั่งสั่งขึ้นรถเลย
เหมือนกับ คล้ายๆเหมือนตลาด
ตลาดนัด
งัว
แม่น
งัวควายเฮานี่
แม่นแต่ว่าเขาบ่ได้เลือกคือเขาเอาเบิดเลย
โอ้แต่มัน อ๋อเขาเอาอย่างเดียวเลยว่าแต่ไป
แม่นเขาลงทะเบียนเพราะว่าลงทะเบียนกับสหกรณ์ไว้
โอ้ตัวนี้ก็ สำหรับเกษตรกรเฮาช่องทางการขายก็บ่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
บ่มีปัญหาครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่
ถ้าไปขายตอนเช้าก็ประมาณบ่ายเขาก็จะโอนเงินให้สหกรณ์เขาจะโอนเงินเองเขา
โอ้เขาก็รับรองให้เฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้เป็นตาฮักแฮง บาดนี้ถ้าแม่นขายเป็นพ่อแม่พันธุ์พ่อขายเป็นคู่จักบาทครับพ่อ
พ่อพันธุ์บ่ครับตอนนี้อยู่
ครับ
ประมาณ11,000 12,000นี่ล่ะครับแล้วแต่โตมัน
11,000 12,000เป็นคู่บ่ครับ
เป็นคู่ครับ
โอ้
แต่ว่าคันอยู่นี่บ่ค่อยได้ขายเพราะว่ามันหาตัวผู้ยาก
<laughs> มีแต่หาเขามาตืม
แม่น
<laughs> โอ้เดี๋ยวพายางขึ้นไปเบิ่งโรงเรือนนะพ่อใส่งบประมาณการสร้างนะครับ การที่เราจะมาเฮ็ดจั่งซี้ก็ต้องมีทุนพอสมควรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
แต่กี้เลี้ยงงัวก็ขายงัวออก <chuckles>
<laughs> เลี้ยงงัวขายงัวออกตอนนี้มีงัวจักตัวแล้วพ่อ
ตอนนี้งัวมีอยู่6ตัวครับ
6ตัวโอ้6ตัวก็ถือว่าหลายอยู่เนาะพ่อเนาะไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เบิ่งดีครับตาฮักแฮง ทุ่งหญ้าก็เขียวดีนะครับมื้อนี้ครึมๆ โอ้ตัวท้องตัวหยังเขาก็ปล่อยออกมาเลยแม่นเบิดเลยบ่ครับพ่อ
แม่นครับถ้าใกล้จะคลอดเราค่อยขัง
โอ้ใกล้จะคลอดค่อยขังท้องแก่ๆจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ เบิ่งดีครับไปตอนซ้อนแฮง ส่วนพื้นที่หม้องนี้เป็นโรงเรือนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเป็นโรงเรือน
โอ้โรงเรือนนี่ครับ เขาก็ ใหญ่ฝนสาดเนาะพ่อเนาะหลักๆโอ้ตัวนี้ก็เป็นหม้องรางให้อาหารบ่ครับ
แม่น รางอาหารครับ
โอ้ เป็นรางอาหารครับพี่น้อง โอ้เบิ่งดีครับ ตอนเวลาเขานอนเขาก็จะนอนอยู่ข้างบนบ่ครับ
นอนข้างบนครับ
โอ้ขี้มันนี่เขาเอา อันเนี้ยไปวางไว้เพื่อ เอาไปใส่เนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นครับแล้วก็ดึงออกไปเลย
โอ้มันก็จะลงผ้าเขียวครับพี่น้อง
ก็กวาดออก แม่น
แล้วระยะนะครับความสูงนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับจากพื้นดินครับพ่อ
สูงประมาณเมตรกว่าๆนี่ล่ะครับ
เมตรกว่าๆเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตัวนี้สิเฮ็ดใหม่อยู่เพราะว่ามันต่ำ
โอ้มันต่ำ
แม่นสิยกขึ้นอีก
<laughs> เพราะว่า
หลังคามันต่ำ
อ๋อย่านเขาฮ้อนบ่ครับหรือว่าคนเข้าบ่ได้
คนเข้าไปมันเข้ายาก
<laughs> เฮ็ดเพื่อคนนำเนาะครับโอ้ปรับโครงสร้างใหม่
ครับ แต่กี้มันเป็นโรงเรียนงัว
โอ้โรงเรือนงัวเป็นคอกงัวเก่าเพราะว่าคอกงัวมันก็อยู่กับดินมันก็พอดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่นแม่น
โอ้มันเฮาเลี้ยงแพะมันก็ต้องยกขึ้นอีก
แม่น
พอยกขึ้นมันก็ต้อง ยกราคาขึ้นไปนำอีก <laughs> โอ้
แม่น
นี่เนาะครับเขาก็นอนอยู่ข้างบนเลย
ข้างบนครับ
มันความกว้างความห่างนี่เท่าไหร่ครับพ่ออยู่นี่
กว้าง 3 เมตร50
3 เมตร 50 บัดนี้ เฮาใส่ไม้ปูนี่เป็นไม้ไผ่แบบนี้ก็ได้บ่พ่อ
ไม้ไผ่ก็ได้เป็นไม้เป็นริ้วก็ได้ครับ
โอ้เขาก็มักแบบขรุขระอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
บ่มีปัญหานะครับตัวนี้บรรจุแพะได้จักโตครับนี่
ตัวนี้ประมาณ
โรงเรือนซ้ำนี่
40 โตครับ
40 โตเลย
มันก็จะนอนห่างๆกันนอนเป็น
อ๋อ เขาสาดกันคืองัวควายบ่ครับ
ซากกันครับมันก็สิแล่นตำเขาตำกันเลย
โอ้
มันก็สิหยอกกันนั่นล่ะเออ
ส้นกันหยอกกัน <laughs> บางตัวดื้อๆเนี่ยก็ปีนมาครับบัดนี้อ๋อ
ครับ
บัดโรงเรียนตัวนั้นเนี่ยครับ
ตรงนั้นเอา อนุบาลตัวน้อยมัน
โอ้ตัวนั้นเป็นอนุบาลตัวน้อย
ขึ้น แม่นครับ
โอ้ มันพวกที่แพะท้องๆนี่เฮาไปขังไว้ไสครับ
มันจะมีห้องขังใกล้จะคลอดเอาเข้าขังนี่ขังแล้วก็
โอ้ โอ้ไปนี่
ไป
โอ้เป็นขอกฟังทางนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับนี่ครับเอาเข้าคลอดนี่
ครับโอ้มีห้องคลอดห้องอันนี้นะครับ
แม่นคลอดแล้วก็ขังไว้ประมาณ สัก2 อาทิตย์ก็ค่อยปล่อยออก
โอ้ยามมื้อคืนเขาก็เปิดไฟให้เขาอยู่บ่ครับ
เปิดครับ
โอ้ไล่ยุงไล่อันนี้บ่ครับไล่แมลง
แม่นครับเป็นไฟไล่ยุงไป
มันอาหารเนี่ยพ่อ ตัวนี้บ่อนี่เอามาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
มันก็ขึ้นให้มัน
โอ้ให้เขาง่อยให้เขาเล่นโดดจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ นั่นถังหมักอาหารครับ
โอ้ใช่ครับอาหารนี่ให้เป็น แบบลดต้นทุนอยู่บ่ครับหรือ
แม่นเป็นข้าวโพดหมักครับแต่ว่าหัวอาหารที่อยู่
โอ้ข้าวโพดหมักใช่ครับเป็นแนวใดเนาะข้าวโพดหมัก
บ่ได้ลงมาไว้ อยู่ในถังครับอยู่ในถัง
เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งเนาะครับจักหน่อย
ต้องออก
นี่ครับฝั่งทางนี้จะเป็น
นี่ถังหมัก
โอ้ถังหมัก
จะเป็นข้าวโพดหมักเกลือ
โอ้ข้าวโพดหมัก หมักยีสต์นี่บ่ครับ
บ่ครับเป็นเกลือ
หมักเกลือ
เม็ดเกลือแล้วก็บ่ให้อากาศเข้ามันก็จะบ่เน่า
โอ้หมักเกลืออย่างเดียวบ่ครับเป็นเกลือหยังครับพ่อ
แม่นครับ เป็นเกลือไอ้บักเม็กเกลือเม็ดใหญ่ๆน่ะ
โอ้เกลือเมกเกลือบักเมก
แม่น แม่น
เกลือเกษตรเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้เฮาก็
สีแล้วก็อัดลงเอาเกลือพวก
โอ
ไอ้โรยๆๆเป็นชั้นเป็นชั้น
้ ห้ามให้อากาศเข้า
แม่น
โอ้โดนปานใดครับได้เอามาใส่งานให้แพะกินนี่
ประมาณได้เดือนหนึ่งครับ
1 เดือน
แม่น
ครบรอบ1 เดือนนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้1 เดือนตัวนี้เฮาใส่ต้นทุนประมาณเท่าใดครับสำหรับอาหารหม้องนี้
ต้นทุนกับข้าวโพด ต้นข้าวโพดนี่ก็ไปเหมามาเป็นไร่ครับไร่หนึ่งเขาตัดข้าวโพด ตัวผู้มันน่ะ ไป ไร่หนึ่งก็ 200
ถอดยอดนำบ่ครับอ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าลดต้นทุนได้หลายเลยเนาะพ่อเนาะแบบนี้
แม่นถังหมักก็ซื้อเทื่อเดียว350มีฝาอัด
โอ้ครบเลย
มีเข็มขัดรัด
แน่นอิดเลย
เพิ่นบ่แน่นอิดบ่ให้อากาศเข้า
เออ
แต่ก่อน
แล้วเขาจะมีแก๊สบ่ครับมีแก๊สดันออกบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่ครับโอ้แสดงว่าถังก็อัดดีเนาะครับเนาะ
บ่มี แม่น
เคลื่อนย้ายก็ได้เนาะครับเนาะบ่เหมือนในกระสอบ
เคลื่อนย้ายก็ได้ แต่ก่อนสิใช้ถุงหมักมันจะเปลือง
โอ้ เปลืองถุงบ่ครับ
ถุงหมักตัวนี้
โอ้นี่ครับถุงหมักเมื่อก่อน
มันโลละ55 บาท
โอ้มันต้นทุนยังหลายอยู่
แม่นเพราะมันใช้เทื่อเดียวมันก็
ทิ้งไปเลย
ถิ้มเลยเพราะว่ามันขาดแล้วมันจะเน่า
โอ้นี่ครับมาใส่อันนี้ก็ช่วยประหยัดเนาะครับเนาะลดโลกร้อนนะครับ
ครับ แม่น
ตัวนี้ใส่ได้อีกแบบ10 ปียาวๆไปเลย
แม่นครับ
โอ้ บ้านนอก
350
ครับ นอกจากอาหารที่เอามาเฮ็ดจั่งซี้แล้วมีอาหารอย่างอื่นบ่ครับ พวกอาหารข้นอาหารสำเร็จรูปห้ำเฮิมจั่งซี้เราได้ให้กินบ่ครับ
บ่ครับเป็นอาหารใดเป็นหัวอาหารของมัน
เป็นหัวอาหารแพะต่างหากเลยตัวนี้เราสิให้เสริมบ่ครับพ่อ
แม่นครับ เอามาคลุกกับ
อ๋อตอนให้
ตอนให้เอามาคลุก
อ๋อเอามาคลุกกับพวกนี้
นี่มันสิมาสมใน
อ๋อเขาก็จะกินสมกันไปเลย
กระบะนี่ แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เอาแล้วพ่อมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงแพะแหน่ครับพ่อ
ก็ฝากให้ผู้อยากเลี้ยงนะตอนนี้ตลาดมันแพะขาด
แพะขาดตลาดบ่ครับ
ก็อยากให้แม่นครับ
ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงช่วงนี้ก็ถือว่า
ครับ
จังหวะดีเลย
แม่นครับ
ควรจะมีทุนประมาณเท่าใดครับพ่อ
ประมาณ200,000
ประมาณ200,000
เดี๋ยวเอาให้อาหารให้เบิ่ง
โอ้ให้อาหารเขาขึ้นมากินจั่งซี้เลย
แม่น
โอ้ แบบหลายครับพี่น้อง
เพิ่นมัก
มื้อนี้บ่าวฉลามทองเนตรพามาเบิ่งครับ
คัก
โอ้มีแต่ตัวตาฮักตาฮักเลยครับพี่น้อง พู้นน้อยๆแน่ๆก็ <laughs> หลุดออกมาทางนี้บ่ได้ขึ้นไปนำเขา
บ่ขึ้น
<laughs> โอ้60ตัว รายได้เป็นจั่งใดพ่อ รายได้แต่ละเดือนนะครับ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ขายครับเพราะว่าเพิ่งเลี้ยงบ่ถึงปีบ่
โอ้เรายัง
ค่อยได้ขายยังขยายแม่นครับ
ขยายพันธุ์อยู่ โอ้แต่ว่าแนวโน้มนี่ก็ถือว่าดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ สุดยอดเลยครับ ว่าแม่นเด็กน้อยฮ้อง <laughs> แม่ๆอยู่ สุดยอดเลยครับ
เพิ่นมักคือข้าวโพดหมักนี่ล่ะ
โอ้ดีๆเลยครับ ควรจะมีทุนเนาะพ่อเนาะ
แม่นควรจะมีทุนแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยง
ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับประมาณนี้ล่ะ
ครับผมพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ครับพ่อ
มีครับ
มีเบอร์โทรหยังครับ
095
095
328
328
0249
2 2049
0249
โอเคครับสอนพ่อหยังก่อครับ
ชัยวัฒน์ ปัทภพิมพ์ครับ
ชัยวัฒน์ปัฏฐาพิมพ์นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อพูดคุย หรือบ่อยากซื้อพ่อแม่พันธุ์มาอุดหนุนอีพ่อก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณอีพ่ออีกทีหนึงครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อครับสวัสดีครับ